ครับวันนี้ จะมาว่ากันในเรื่องของ รีโมทของตัว EVO นะครับ winch ตระกูล EVO แปดสิบ สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็น gen ใหม่นะครับ มันจะมีประเด็นนะครับก็คือนี่นะครับ อันนี้คือตัวมันนี่นี่ตัวมัน นี่นะครับ เป็นไร้สายในตัวนะครับ ก็คือถ้ากรณี ไร้สายนะครับ ก็กดเปิด อินฟราเรดนะครับ นี่นะครับ อ่านี่คือเป็น ใช้โดยที่ไม่ต้องใช้สายเป็นรีโมทไร้สายในตัวนะครับ ถ้ากรณีปิดก็คือกด นะครับ แต่ถ้าเราเสียบเสียบสายเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไปที่ตัว winch นะครับ ไฟสีแดงก็จะขึ้นฝั่งนี้ก็คือ ใช้ในกรณีที่ว่าแบบมีสายนะครับ อ่า ต่อมา <coughs> มันจะมีปัญหานะครับ ก็คือรีโมทรุ่นแรกครับดูนี่ครับ อันนี้ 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 อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ จะให้ถ่านมาแบบก้อนเดียวนะครับ เป็นถ่านชาร์จ ซึ่งเวลาลูกค้าส่งมา service เนี่ย ผมก็จะ ทำการชาร์จให้นะครับ แต่ถ้าก้อนไหนมันเสื่อมเราก็เปลี่ยนให้ตามวาระไป ต่อมา น่าจะมีปัญหาเยอะครับ เขา gen ต่อมาเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ แต่จะเปลี่ยนเป็น ถ่าน สาม เอ นะครับ นี่นะครับ สามก้อน ซึ่ง หาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ หรือ ท่านใดมีความสามารถ ในการ modify นะครับ ก็คือไปซื้อตลับถ่านอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นวงกลมเนี่ย บ้านหม้อน่าจะมีนะครับ ที่เคยเห็นเอามาทำให้เป็น รุ่นใหม่ได้ แต่มันมีประเด็นครับ มันต้องโมนิดนึงนะครับ จะต้องเฉือนพวกนี้นะครับ เราต้องเฉือนพวกนี้ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกัน ต่อมาถ้าหลายคนบอกว่า ไม่อยากแปลง แต่อยากได้ของใหม่ที่เป็นรุ่นใหม่จริงๆท่านไม่ต้องซีเรียสครับ ท่านใช้มันไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันหมดอายุขัยของมันเองครับ หมายความว่ากรณีที่ระบบ อินฟราเรดมันเสียเนี่ยมีครับผมผมผมเคยเจอแต่สาเหตุไม่ได้ว่ามันจะเสียง่ายนะครับ ส่วนมากจะเจอก็คืออ่า มุดน้ำดำดินมานะครับ มันจะเสีย ซึ่งพอมันเสียปุ๊บเนี่ย หลายคนบอกเอ้ย ถ้ามันเสียก็เปลี่ยนเฉพาะตัวควบคุมก็ได้นี่ไม่ต้องเปลี่ยน ทั้งรีโมทแต่จริงๆไม่ใช่ครับ ระบบ รุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ part number ของ EVO รุ่นใหม่นะครับ กรณีถ้า รีตัวควบคุมเสียนะครับ ตัวควบคุมเสีย จะต้องเปลี่ยนยกชุดครับ มันจะมาอย่างนี้นะครับ ในเซตเขานะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งเซตจะมาเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ จะมีตัวรีโมทหนึ่งอัน สายหนึ่งเส้น ชุด control นะครับ จะมาจะมาเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ได้แยกนะครับ หมายความว่าถ้ากรณีรีโมทไร้สายเสีย ท่านต้องเปลี่ยนทั้งชุด มันมันจะมาพร้อมกันนะครับ ก็ท่านก็จะได้รุ่นใหม่ไปในในตัว ต่อมามีหลายคนสงสัยมาก ไร้สายเสีย แต่ทำไมใช้แบบสายไม่ได้ เพราะปกติถ้าเป็นของรุ่นอื่นเนี่ย ถ้ากรณีรีโมทไร้สายเสียเนี่ย จะต้องใช้แบบเสียบสายได้นะครับ ข้อแตกต่างคืออย่างนี้ครับอของ Warn เนี่ยเขาจะทำระบบมาค่อนข้างที่จะไม่เหมือนคนอื่นก็คือ ทุกอย่างจะต้องผ่านกล่องตัวนี้หมด จะมีสายไม่มีสายจะต้องผ่านกล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้จะเป็นตัวรับแล้วก็ส่งไปรีเลย์ ถ้ากรณีตัวอินฟราเรดเสียมันจะเสียในระบบมีสายด้วยนะครับ อ่าอันนี้พอจะเข้าใจนะครับ หลายๆคนถามว่าอ่ะแล้วทำไมมันมันมันไม่ต่อแยกกันในในในเมื่อไร้สายเสียมีสายก็ต้องใช้ได้ อันเนี้ยจากที่ผมลื้อดูนะครับลื้อดูเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะแก้ปัญหามาในเรื่องของความเสถียรความเสถียรของการกดแบบไร้สายกับมีสาย ถ้าเป็น EVO เนี่ยถ้าคนเคยใช้เนี่ย ความเสถียรจะไม่แตกต่างนะครับ มีสายก็ไม่มีสายจะกดได้เหมือนกันเลยครับ แต่ถ้าเป็นรีโมทแบบไร้สายที่แยกระบบออกจากกันเนี่ย จะมีอาการหน่วงหน่วงก็คือหมายความว่ากดสายเนี่ยจะค่อนข้างฉับไวกว่า แต่พอกดมีสาย เอ้ยพอกดไร้สายเนี่ย มันจะทำพอเรายกปุ๊บ มันจะหยุดช้ากว่านิดนึง มันจะไม่ smooth ตามมือครับ อันนี้อันนี้เหตุผลที่ผมคิดว่าเขาเขาน่าจะทำมาสำหรับตัวนี้นะครับ แต่จริงๆไม่ต้องซีเรียสครับ มันไม่พังง่ายหรอกครับ มันใช้กันนานครับ จะมีปัญหาก็เรื่องฐานนี่แหละครับ อันนี้พอดีพอดี service ตัวนี้อยู่พอดีครับ แล้วก็เลยก็เลยอ๋อจำได้ว่ามี part อยู่ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังครับ เพราะว่าหลายคนหลายคนโทรมาถามหลายทีแล้วว่าพี่ winch มันเก็บเข้าได้แต่ปล่อยออกไม่ได้ ถ้าเป็น winch รุ่นเก่าๆเราก็จะเคาะฟันธงไปเลยว่าเป็นที่รีเลย์แต่ถ้าเป็นตระกูล EVO ครับ จะต้องเพิ่ม choice ในการพิจารณาอีกหนึ่ง choice ก็คือตัวรีโมทเสีย ตัวรับสัญญาณเสียด้านใดด้านหนึ่งเข้าหรือออกแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ